สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ไวรัลทั่วโลกชมคลิปลิซ่าเซอร์ไพรส์กลางคอนเสิร์ต เต้นโพลแดนซ์แซ่บๆ เวทีเดือด เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม แบล็คพิงค์เปิดการแสดงคอนเสิร์ต 2 รอบในกรุงโซลและได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงที่น่าทึ่งของพวกเขา การปรากฏตัวของสมาชิกแบล็คพิงค์ก็กลายเป็นที่ฮือฮาและภาพลักษณ์สวยสง่ายังได้รับคำชื่นชมล้นหลาม และหนึ่งในโชว์ที่เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากและได้รับกระแสนิยมอย่างล้นหลาม นั่นคือโชว์เต้นโพลแดนซ์ที่คอนเสิร์ตของลิซ่า โดยคลิปนี้ชาวเน็ตทั่วโลกตื่นเต้น ลิซ่าเริ่มการแสดงเดี่ยวของเธอด้วยการเต้นโพลแดนซ์และก็ได้มีแฟนๆ กรีดร้องด้วยความตื่นเต้น จากนั้นลิซ่าก็เริ่มแสดงเพลงเปิดตัวเดี่ยวของเธอ ลลิสาและมันนี่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แฟนๆ ได้เห็นลิซ่าแสดงเพลงเดี่ยวของเธอต่อหน้าพวกเขา ลิซ่ากลายเป็นสมาชิกแบล็คพิงค์ที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google และ YouTube ในระหว่างการตรวจสอบซาวด์คอนเสิร์ต Born Pink วันที่ 1 และคอนเสิร์ตจริงในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ